สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมือง ว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันเลี้ยงง่ายกว่าวัวพันธุ์จริงหรือไม่เพราะอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ ซึ่งผมก็เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองมาหลายปีแล้วนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเด็ก จนปัจจุบันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ เหตุผลที่เลี้ยงก็เพราะว่ามันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายทนโรคก็ให้ลูกถี่นะครับ ถามว่าทำไมวัวพันธุ์พื้นเมืองมันถึงเลี้ยงง่ายนะครับ ข้อแรกก็คือว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันก็เป็นวัวที่เหมาะ กับสภาพแวดล้อมของบ้านเรานะครับ ก็คือมันจะมีความทนทานต่อความร้อน ทนทานต่อแมลง แล้วก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นวัวที่ แข็งแรงซึ่งวัวพวกนี้นะครับมันเป็นวัวพื้นถิ่น มันจึงมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ วัวพวกนี้จึงทนแดดทนฝนนะครับทนร้อนนะครับไม่มีปัญหานะครับ ฝนตกแดดออก ก็ไม่มีปัญหาพวกแมลงก็ไม่มีปัญหานะครับวัวพวกนี้มันก็สามารถที่จะอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมของบ้านเรานะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับดังนั้นวัวพันธุ์เมืองเนี่ยมันจึงเป็นวัวที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับก็คือไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับก็คือวัวพันธุ์เมืองเนี่ยมันเป็นวัวที่ กินเก่งคำว่ากินเก่งหมายถึงว่ากินทุกอย่างไม่เลือกนะครับ ช่วงที่หน้าฝนหญ้างามๆมันก็ กินอุดมสมบูรณ์แต่ช่วงหน้าแล้งนะครับไม่มีหญ้า วัวพวกนี้เล็มหญ้าแห้งเล็มฟางแห้งนะครับ ก็คือกินทุกอย่างที่มีนั่นเองครับมันไม่เลือก วัวพวกนี้มันจึงเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายกินเก่งนั่นเองนะครับอย่างที่เขาบอกว่า วัวพันธุ์พื้นเมืองนี่เป็นวัวที่กินเก่งทนโรคก็เพราะแบบนี้แหละครับ เมื่อมันกินเก่งนะครับถึงแม้ว่าอาหารมันไม่มากนะครับมันกินหญ้าเก่งมันเล็มหญ้าดี มันก็จะอ้วนเหมือนกันนะครับนี่ครับอ้วนดีมากเลยนะครับ แล้วอันต่อมาคือว่าวัวพันธุ์เมืองเนี่ยมันเป็นวัวที่ตัวเล็กนะครับ ถามว่าทำไมวัวพันธุ์เมืองมันถึงตัวเล็กนะครับก็เพราะว่า อาหารนะครับหรือหญ้าของบ้านเรานะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะน้อยนะครับดังนั้นถ้าวัวมันตัวใหญ่นะครับมันก็จะกินอาหารไม่อิ่ม เมื่อมันกินไม่อิ่มมันก็จะผอมดังนั้นวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันก็จะเลยตัวไม่ใหญ่นะครับ เมื่อมันตัวเล็กตัวไม่ใหญ่มันก็ไม่จำเป็นต้องกินมากครับปล่อยเล็มหญ้ามันก็อ้วนแล้วนะครับ เมื่อวัวมันอ้วนวัวมันสมบูรณ์ระบบต่างๆมันก็สมบูรณ์ไปด้วยนะครับอย่างเช่น ระบบภูมิคุ้มกันโรคนะครับ วัวกินหญ้าอิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์ มันก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยนะครับก็คือมีภูมิต้านทานดีนะครับ อันที่สองเมื่อวัวมันสมบูรณ์ระบบสืบพันธุ์ต่างๆมันก็จะดีไปด้วยนะครับ ดังนั้นวัวไทยพันธุ์พื้นเมืองมันจึงเป็นวัวที่ ให้ลูกถี่ให้ลูกดีนะครับ ออกลูกประมาณสัก สองถึงสาม เดือนมันก็เป็นสัตว์แล้วก็ สามารถผสมได้นะครับ วัวพันธุ์เมืองก็เลยให้ลูกปีละตัวครับอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะครับก็เนื่องจากว่า วัวมันอ้วนวัวมันสมบูรณ์ครับ ระบบต่างๆมันก็จะสมบูรณ์ไปด้วยครับอันนี้คือข้อดีของวัวพันธุ์พื้นเมืองเลยนะครับ ดังนั้นวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันจึงเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงนะครับวัวพวกนี้นะครับความจริงนะครับสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กนะครับก็จะเอาวัวออกคอกประมาณสามโมงเช้านะครับสามโมงเช้าก็ไล่ออกไปไล่ไปกินหญ้าในทุ่งนาแล้วนะครับ มันก็จะเล็มหญ้าทั้งวันเลยครับวัวพวกนี้มันก็จะเล็มหญ้าทั้งวันนะครับ แดดร้อนมันก็ไม่กลัวครับวัวพันธุ์เมืองเนี่ยประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงมันก็จะอิ่ม พอมันอิ่มมันก็จะเข้าคอกนะครับเห็นว่าวัวพันธุ์เมืองเนี่ยเวลาเลี้ยงถ้าใครเคยเลี้ยงวัวจะรู้เลยครับว่า จะเอาออกสายครับสามโมงเนี่ยค่อยเอาออกไปผูกเอาไปไล่กินในทุ่งนา ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็ไล่เข้าคอกได้เลยนะครับเพราะว่ามันอิ่มแล้วนั่นเองครับอันนี้คือ ข้อดีของวัวพันธุ์เมืองนะครับก็คือมันเป็นวัวที่ กินเก่งกินทั้งวันครับเล็มหญ้าเล็มอะไรทั้งวันเลยนะครับ พอมันอิ่มมันก็จะเข้าคอกเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงครับที่ผมเคยเลี้ยงมา ซึ่งผมก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับเลี้ยงทั้งวัวพันธุ์พื้นเมืองเลี้ยงทั้งวัวพันธุ์ สุดท้ายแล้วก็มองว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันเป็นวัวที่เหมาะกับเรานั่นเองนะครับหมายถึงว่ามันเป็นวัวที่เหมาะกับคนที่ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริม หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเลี้ยงวัวแบบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเนี่ย วัวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยก็เป็นวัวที่เหมาะสมมากเลยนะครับ มันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายต้นทุนน้อยนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันเป็นวัวที่ไม่ค่อยเจ็บป่วยอันที่สองคือเป็นวัวที่ให้ลูกถี่ให้ลูกปีละตัวนะครับ นี่ครับนี่คือลูกมันก็สวยดีนะครับ ลูกนี้ก็เกิดจากลูกผสมบาร์มันนะครับ ดังนั้นลูกของมันเนี่ยก็จะมีเลือดบาร์มันผสมอยู่ มันก็จะตัวโตกว่าแม่นิดนึงนะครับมันนี่คือ ลักษณะของวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงวัวนะครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาครับ หรืออาจจะมีแปลงหญ้าไม่มากครับก็แนะนำให้เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ มันเป็นวัวที่เลี้ยงง่ายกินเก่งทนโรคและที่มันคือเป็นวัวที่ให้ลูกถี่นะครับ สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับสำหรับวัวพันธุ์พื้นเมือง วันนี้ก็เลยมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะเลี้ยงวัวมือใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ